ฟังดูแล้วดูเหมือนว่าคุณเป็นผู้แสวงหาตั้งแต่แรกคุณไม่ยอมรับอะไรๆง่ายๆว่าทุกอย่างดีอยู่แล้ว แล้วเมื่อไหร่ที่ความสงสัยเหล่านี้กลายเป็นเรื่องใหญ่เพียงพอที่คุณเริ่มแสวงหาความจริง
ตอนที่ฉันอายุ 16 ปี ฉันกำลังฟังดร.ซากี้นะอยู่ ไม่รู้ว่าคุณเคยได้ยินชื่อของเขาหรือเปล่าเขามีชื่อเสียงมากในเอเชีย และเขาจะออกทีวีตลอดเวลาและเขาพูดถึงเรื่องนี้ เขาจะพูดถึงสัญญาณมากมายเรื่องการเสด็จมาของพระเยซู และคำอธิบายของเขาคือมูฮัมหมัดเป็นเหมือนโมเสสมากกว่าไม่ใช่พระเยซู ดังนั้นมูฮัมหมัดมีแนวโน้มที่จะเป็นพระเมสสิยามากกว่าพระเยซู และเขาจะพูดว่ามูฮัมหมัดเกิดจากพ่อและแม่โมเสสก็เกิดจากแม่และพ่อ แต่พระเยซูก็เกิดจากแม่เท่านั้น และโมเสสเคยแต่งงานและมูฮัมหมัดก็เคยแต่งงาน คือเขาบอกว่ามีแนวโน้มว่ามูฮัมหมัดเป็นศาสดานั้นมากกว่า ฉันได้ยินเรื่องนั้นและฉันก็คิดว่าอะไรกัน คุณต้องเกิดและแต่งงานแล้วคุณก็จะเป็นพระเมสสิยาได้ พ่อของฉันก็สามารถเป็นพระเมสสิยาได้ ครึ่งหนึ่งของประชากรโลกก็เป็นได้ ฉันก็เลยบอกตัวเองว่าไม่ฉันจะไม่ฟังคนพวกนี้บอกฉันว่าศาสนาคืออะไร ถ้าฉันต้องการรู้ฉันจะต้องอ่านด้วยตัวเองและค้นพบสิ่งที่พระเจ้าตรัส ฉันจะไม่ฟังคนเหล่านี้ ฉันจึงเริ่มอ่าน ฉันเริ่มต้นอ่านอัลกุรอานและเมื่อฉันเริ่มอ่านอัลกุรอานตาของฉันก็เปิด เพราะฉันเรียนรู้หลายสิ่งหลายอย่างเกี่ยวกับศาสนาที่ไม่เคยมีใครบอกฉันเลย และคัมภีร์อัลกุรอานเป็นหนังสือสุ่ม4สุ่ม5ประมาณนั้น เขาจะเอาบรรทัดหนึ่งจากที่หนึ่งและอีกหนึ่งบรรทัดจากอีกที่หนึ่ง เช่นพระคัมภีร์ถ้าอ่านเป็นเล่มเช่นปฐมกาลในตอนต้นก็มีเรื่องโนอาห์แล้วเรื่องราวก็ดำเนินต่อไปเป็นเรื่องอับราฮัมและเรื่องราวทั้งหมดก็เกิดขึ้น แต่เรื่องราวของอัลกุรอานเป็นแบบสุ่ม ดังนั้นหนึ่งซูเราะห์เช่นบากอเราะห์เมื่อเริ่มอ่าน เนื้อหาควรจะเกี่ยวข้องกับเครื่องบูชาแต่แล้วมันก็เล่าเรื่องอาดัมและฮาวา เรื่องทูตสวรรค์ที่กบฏ เกี่ยวกับสงครามเกี่ยวกับเครื่องถวายบูชาและเกี่ยวกับซาตาน มีหลายสิ่งที่เขียนแบบสุ่มๆ คือถ้าจะอ่านครั้งเดียวก็ไม่รู้เรื่องจะต้องอ่าน 3-4 ครั้งเพื่อสร้างความเชื่อมโยงระหว่างแต่ละเรื่อง ฉันเองเคยอ่านอัลกุรอาน6 ครั้งเพื่อทำความเข้าใจอย่างถ่องแท้และเพื่อดูว่าเกิดอะไรขึ้น ฉันอ่านตัฟซีรด้วย เมื่อตัดสินใจครั้งสุดท้ายว่าฉันจะออกจากศาสนา ฉันไม่อยากออกเพียงเพราะความรู้สึกหรืออารมณ์ ฉันอยากให้เป็นตามหลักฐานที่ชัดเจน ฉันยังคงอดอาหารและอ่านคัมภีร์อยู่ ตอนนั้นปี 2015 ฉันทำงานเป็นนักพัฒนาส่วนหน้า เป็นคนทำเว็บไซต์ ฉันทำงานแบบอิสระ เป็นปีที่ฉันแต่งงานด้วยและฉันก็อ่านข่าวนี้ด้วย เนื่องจากที่ทำงานเป็นบริษัทหนังสือพิมพ์ทุกครั้งที่ฉันว่างฉันจะได้แต่อ่านข่าวว่าเกิดอะไรขึ้น และฉันก็อ่านบทความข่าวเกี่ยวกับเจ้าสาววัยเด็กตุรกีคนหนึ่ง ฉันก็เปิดดูเรื่องเด็กหญิงวัย9 ขวบคนนี้ต้องแต่งงานกับผู้ชายวัย40 กว่าที่เป็นเพื่อนของพ่อเขา และพ่อก็ได้เงินมาจากเพื่อนคนนี้และเขาก็แต่งงานกับลูกสาวคนนี้ และเด็กหญิงก็เสียชีวิตเพราะเลือดออกมาก เธอเลือดออกตั้งแต่คืนวันแต่งงานและเลือดไหลไม่หยุดพวกเขาพาเธอไปโรงพยาบาลและเธอก็เสียชีวิตที่นั่นและโรงพยาบาลก็แจ้งตำรวจและสื่อ ข่าวก็ออกมา ปกติแล้วกรณีเหล่านี้จะเงียบไว้ไม่ให้ออกข่าว พวกเขาทำรายงานการชันสูตรศพของเด็กหญิงตัวเล็กๆนั้นและพวกเขาก็พบฮอร์โมนความเครียดอะไรมากมายลองนึกภาพเด็กอายุ9 ขวบที่เชื่อใจแม่และพ่อสุดๆแล้วพ่อแม่ก็มอบเธอให้กับปีศาจร้ายตัวนี้และเธอคงจะต้องร้องไห้ต้องกรีดร้องอย่างแรง แต่ผู้ชายใจร้ายคนนี้ก็ไม่หยุด ฉันอ่านเรื่องนี้แล้วขนลุกเลยเธอเป็นเด็กเท่านั้นลองจินตนาการดูซิเด็กหญิงตัวเล็กๆวัย9 ขวบและเด็กไร้เดียงสาคนนั้นเสียชีวิตทีแรกฉันโมโหมากว่าคนนี้กล้าดียังไงที่เขาคิดว่าเขาเป็นเหมือนมูฮัมหมัดเขาเหมือนมูฮัมหมัดที่ไหนเขากำลังเปรียบเทียบตัวเองและทำสิ่งเหล่านี้ แต่แล้วฉันก็นึกออกเดี๋ยวก่อนนะที่เราละหมาดและอดอาหารเหมือนมูฮัมหมัดก็เพราะเขาทำเช่นนั้นผู้ชายคนนี้แต่งงานเหมือนกับมูฮัมหมัด แล้วมันผิดตรงไหน และนั่นคือช่วงเวลาที่ฉันนึกออกว่า นั่นหมายความว่าพ่อของผู้หญิงคนนี้และฉันเรากำลังติดตามคนคนเดียวกันไม่มีความแตกต่างระหว่างฉันกับเขาและฉันเห็นเลือดของเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆในมือของฉันและนั่นคือจุดที่ฉันบอกว่าคนคนนี้ไม่ได้มาจากพระเจ้า เพราะพระเจ้าจะไม่ทรงปล่อยเด็กเล็กๆคนนั้นผ่านอะไรแบบนี้ เพราะพระองค์ไม่ใช่แค่พระเจ้าแห่งศาสดาเท่านั้น พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าของทุกคน ดังนั้นสำหรับพระองค์แล้วเด็กน้อยคนนั้นก็จะสำคัญพอๆกับใครๆคนอื่นและสำหรับฉันอย่างที่รู้กันอิสลามคือชายกับคัมภีร์ชายคนนั้นล้มลงแล้วและฉันก็คิดจะต้องหาศาสนาอื่นให้ได้แต่ก็คิดอีกว่าแล้วอัลกุรอานล่ะ เพราะอิสลามอ้างว่านี่คือคัมภีร์ของพระเจ้าพระเจ้าเขียนคัมภีร์เล่มนี้พระองค์เป็นผู้ประพันธ์และฉันก็เคยอ่านมันบ่อยๆทุกครั้งที่เศร้าก็จะอ่านทุกครั้งที่มีปัญหาฉันจะอ่านอัลกุรอานเสมอและฉันสบายใจ ฉันก็เลยอธิษฐานต่อพระเจ้า พระเจ้าขอนำทางฉัน ฉันจะลองหาศาสนาอื่นๆและวันที่ฉันพบศาสนาที่จะทำให้ฉันมีเหตุผล ที่จะสงสัยอัลกุรอาน ก็จะเป็นศาสนาที่แท้จริงของพระเจ้าและฉันจะปฏิบัติตามศาสนานั้น แล้วฉันก็เริ่มแสวงหาเรียนรู้เกี่ยวกับศาสนาฮินดูศาสนาซอนอัดเรียนรู้แค่ผิวเผินเองนะคะฉันไม่ได้เป็นผู้เชี่ยวชาญทุกเรื่องแต่ฉันเริ่มอ่านเพื่อทำความรู้จักศาสนานั้นๆเพื่อดูว่าฉันชอบมากพอที่จะเปลี่ยนศาสนาหรือไม่ ฉันก็ศึกษาเกี่ยวกับศาสนายิวด้วย เพราะฉันคิดอย่างนี้ โอเค พวกเขาเชื่อในพระเจ้าองค์เดียวเราเชื่อในพระเจ้าองค์เดียว นั้นมันจะเป็นเหมือนการเปลี่ยนศาสนาที่ง่ายดาย แต่แล้วฉันก็พบว่าคุณไม่สามารถเปลี่ยนเป็นยิวได้คุณต้องเกิดเป็นยิว ฉันก็อ่านพันธสัญญาเดิมตั้งแต่ต้นจนจบ ฉันไม่ได้คิดถึงศาสนาคริสต์เลย เป็นเหมือนศาสนาสุดท้ายในรายการ ตอนที่ฉันอยู่ในมหาวิทยาลัยและกำลังคุยกับคนหนึ่ง คืออัลกุรอานนั้นทุกบรรทัดคือดำรัสพระเจ้าที่พระองค์บอกให้ยิบรีนและหลังจากนั้นมูฮัมหมัดจดจำไว้ ดังนั้นทุกคำพูดจึงมาจากพระเจ้า ฉันก็เลยพูดคุยกับเพื่อนคนถามว่าพระเยซูทรงเขียนพันธสัญญาใหม่หรือเปล่า เขาก็บอกว่าไม่ ล้วนเป็นจดหมายที่สาวกของพระองค์เขียนหลังจากที่พระองค์สิ้นพระชนม์แล้ว ฉันก็บอกว่าอะไรกัน พระเยซูไม่ได้เขียนพันธสัญญาใหม่หรือนี่ แล้วยังมีคนติดตามคัมภีร์นี้อยู่ แต่ฉันก็ยังไม่ถึงขั้นติดตามนะคะ ฉันก็ศึกษาศาสนาเหล่านี้ทั้งหมด แต่สุดท้ายฉันก็ยอมแพ้ ไม่มีศาสนาอื่นดึงดูดฉันมากพอที่จะเปลี่ยนมานับถือศาสนานั้นได้ และฉันก็เหมือนอยู่ในเกลียว และฉันฝัน ฉันไม่ต้องการที่จะพูดถึงรายละเอียดในความฝันของฉัน ไม่อยากเล่าให้ฟังเพราะคนจะคิดว่าโอ้ต้องฝันก่อนที่จะถึงจุดนี้ด้วย แต่ฉันก็คิดว่าขอดูเรื่องศาสนาคริสต์หน่อยเถอะ ฉันแสวงหามาหลายปีแล้วศึกษาหลายๆศาสนาแล้ว และในฐานะมุสลิมคุณคิดว่าคุณรู้จักพระเยซูมากพอจนมักมองข้ามศาสนาคริสต์ไปทันที ฉันก็เริ่มศึกษา คราวนี้ฉันจะดูพระเยซูจากแหล่งที่มาของคริสเตียนไม่ใช่แหล่งที่มาของอิสลาม แล้วดูว่าจะเรียนรู้อะไรบ้าง ฉันเคยเห็นไม้กางเขนอยู่เสมอเมื่อฉันเห็นโบสถ์ และในอัลกุรอานก็บอกว่าตรีเอกานุภาพคือพระบิดาพระบุตรและพระแม่ อันนี้แหละที่ทำให้คิดว่าคำสอนผิดแน่ๆ แต่เมื่อฉันอ่านถึงตรีเอกานุภาพจากแหล่งคริสเตียนก็เรียนรู้ว่าคือพระบิดาพระบุตรและพระวิญญาณบริสุทธิ์ และฉันก็แบบว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์หรือเป็นข้อมูลที่ทำให้ใจสั่นเลยล่ะ เพราะเหมือนกับว่าฉันไม่เคยรู้เรื่องพระวิญญาณบริสุทธิ์เลยว่าเป็นส่วนหนึ่งของตรีเอกานุภาพ ฉันก็เลยเหมือนว่านี่เป็นข้อผิดพลาดในกุรอาน เพราะมันขัดแย้งกับสิ่งที่อัลกุรอานกล่าวไว้ เป็นข้อผิดพลาดอันแรกที่พระเจ้ากำลังบอกฉันว่านี่เป็นสิ่งที่ผิด ใช่แล้วตอนที่ฉันอ่านอัลกุรอานฉันจะรู้สึกว่ามีอะไรที่ไม่ถูกต้องอย่างเช่นการทุบตีภรรยา การแต่งงานและการแต่งงานกับเด็กและทั้งหมดนั้น แต่ฉันก็คิดว่าฉันเป็นใครที่จะสงสัยกุรอาน ฉันเป็นเพียงมนุษย์ธรรมดาคนหนึ่ง ฉันอยากให้พระเจ้าบอกฉันทีว่านี่เป็นสิ่งที่ผิด และตอนนี้พระเจ้ากำลังบอกฉันว่าคุณอารีศาสนานี้ผิด กุรอานพูดถึงตรีเอกานุภาพผิดอย่างสิ้นเชิง จากนั้นฉันก็เจาะลึกลงไปและนี่เป็นเหมือนแค่ยอดเขา อัลกุรอานมีข้อผิดพลาดมากมาย ซึ่งพิสูจน์ได้ว่าไม่ได้มาจากพระเจ้า พระเจ้าผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์ผู้ทรงอำนาจผู้รอบรู้จะไม่ผิดพลาดเช่นนี้ ตัวอย่างข้อมูลที่ผิดเกี่ยวกับพระแม่มารีและมิเรียมน้องสาวของอาโรน อัลกุรอานเรียกแม่ของพระเยซูว่าเป็นน้องสาวของอาโรน แต่มารีสองคนนี้มิเรียมและมารีมีชีวิตอยู่ห่างจากกันนับพันปี มันเป็นความผิดพลาดทางประวัติศาสตร์ ดังนั้นฉันจึงรู้สึกว่าสิ่งนี้ไม่ได้มาจากพระเจ้า ฉันก็มีเหตุผลที่จะนับถือศาสนาคริสต์ แต่ฉันก็ยังอยากเรียนรู้มากขึ้น มีคนถามฉันว่าฉันออกทำไมอย่างไร เพราะครอบครัวแม่ของฉันเป็นชาวซาอิด ชาวซาอิดเขาจะบอกว่าพวกเขาเชื่อว่าพวกเขามาจากสายเลือดของมูฮัมหมัด คือพวกเขาจึงมาจากตระกูลนั้น และตอนนี้พวกเขาทุกคนก็รู้เรื่องเกี่ยวกับฉันแล้ว พวกเขาโกรธมาก พวกเขาเกลียดฉัน พวกเขาคิดว่าฉันทรยศทั้งตระกูลเมื่อฉันสงสัยศรัทธาของฉัน